ต้องโมทนาสาธุด้วยโอ้ประทับใจมากันเยอะเลย นะ มาฟังกันมาดูกันมาศึกษากันก็จะพูดเรื่องความไม่มีทุกข์ รู้อย่างนี้ไม่มีทุกข์ <laughs> นะ นี่ตอนเย็นมาฟังกันเลิกการเลิกงานตอนกลางวันแล้วก็ไปทำการทำงานนี่ตอนเย็นก็มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรม มาศึกษาธรรมมารู้ธรรม แล้วเราก็ได้รู้จักพักจิตพักใจ นะ เนี่ยการปฏิบัติธรรมก็คือการรู้จักพักจิตพักใจนั่นเอง เริ่มก็จะไม่บางทีเราก็ทำงานบางทีเราไม่รู้จักพักมันจะเหน็ดจะเหนื่อยท้อแท้ <coughs> นี่ถ้ามารู้จักอย่างนี้มันจะง่ายชีวิตมันจะนะมีความสุข นะนั่งให้สบายเลยนะ นั่งให้ถนัดดีนั่งให้สบายดีเดี๋ยวชี้ให้ดูกันเลย <laughs> รู้อย่างนี้ไม่มีทุกข์ รู้จักใช่ไหมนั่งไงถึงรู้สึกสบายดูความรู้สึกของเรา นั่งตัวตรงหรือนั่งตัวงอแล้วนั่งตัวตรงๆมันจะสบายความรู้สึกก็ดี หลวงพ่อจะมึงไม่ชอบพิง พิงแล้วมันนั่นนั่งตัวตรงนี่มันตื่นตัวดี นะ ใช่ป่ะ แล้วมันจะไม่ค่อยปวดเมื่อยด้วยแต่เราก็ต้องเรียกขยับเนื้อขยับตัวให้มันสบาย เนี่ยปฏิบัติธรรมนู้นนะ เนี่ย <laughs> รู้อย่างนี้ไม่มีทุกข์นะ นั่งสบาย ก็ต้องเป็นไปเพื่อสบายเอาว่างั้นเถอะ ถ้าเราดูความรู้สึกเราจะเห็นได้ เป็นไงสบายไหมนั่งสบายไหมถนัดดีไหมขยับ แข้งขยับขาขยับเนื้อขยับตัว สบายเลยไหมขณะที่ขยับก็สบายแล้ว นั่นแหละปฏิบัติธรรมแล้วนะ นี่ดูกาย นี่ถ้าพูดอย่างที่เขาแนะกันนี่แหละคือสติปัฏฐานสี่ละนะ เนี่ย เลยบอกให้รู้เนี่ยคำว่าสติปัฏฐานสี่แล้ววิ่งง่ายๆตอนนี้หายใจเข้าออกเมื่อกี้รู้กายแล้วตอนนี้มารู้ใจมั้ง หายใจเข้าออกยาวๆเบาๆดูที่ดูความรู้สึกสบายไหม หายใจเข้า ดูที่รู้สึกอย่างไรรู้สึกสบายไม่สบาย ดูความรู้สึกนะไม่ใช่เรารู้สึกขณะนี้ธรรมดาเรารู้สึกเราดูความรู้สึกอีกทีเห็นความรู้สึก มันจะเห็นได้เลยรู้ทั้งกายทั้งใจ เนี่ยรู้ได้ เป็นไงรู้สึกสบายไหมหายใจเข้าปลอดโปร่งดีไหม โล่งอกโล่งใจดีไหม หายใจดูที่หาความพอดีสั้นหรือยาวนะ ยาวไปมันก็ไม่พอดีสั้นไปก็ไม่พอดี เนี่ยหาความพอดีเนี่ย แต่ดูที่มีอั้นมีกั้นไหมมีเกงเนื้อเกงตัวไหม มีอั้นมีกั้น ถ้าไม่อั้นไม่กั้นก็โปร่งเบาทันทีเลย พอรู้เท่านั้นนะ มันเป็นภาระไม่คิดดูสิพักจิตพักใจ เป็นไงความรู้สึกได้พักไหมโยม หยุดไหมความรู้สึกมันหยุด ดูความรู้สึกมันหยุดทำได้แล้วไม่เคยดูเนี่ย คิดนึกไปเรื่อยเลย ใช่ไหม พอมาดูรู้เนี่ยมันหยุดทันทีเลย ยังไงหยุดอย่างสบายนะไม่ใช่แบบบังคับให้มันหยุดนะ รู้สึกว่าได้หยุดได้พัก ความรู้สึก ไม่อั้นไม่กั้นมันจะโปร่งเบาไม่ใช่เราอั้นเรากั้นเขาจะอั้นเองกั้นเองต้องสังเกตอ่าน อ่านจิตอ่านใจอ่านกายอ่านใจของเราเนี่ย เป็นไงโล่งอกโล่งใจไหม โล่งไหมโยม เบาไหม อย่างนี้เรียกว่าเราเห็นจิตใจเห็นกายมันเบากายเบาใจอย่างเนี้ย ที่พระบอกว่าบางทีจะถามว่า เห็นรูปนามไหมนี่อย่างนี้เห็นรูปนามแล้ว เราไม่ต้องไปบอกว่าเห็นรูปนามนั่นแหละเห็นแล้ว มันจะเบาพอเห็นมันจะเป็นความปล่อย มันจะปล่อยมันจะวางถ้าเราไม่เห็นรูปนามเป็นเรารู้สึก นี่พอเห็นความรู้สึกมันปล่อยมันวางเนี่ย นี่ถึงจะเบา นะเบาไหม ไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกนะเมื่อเรานั่งพักผ่อนนั่งดูเฉยๆอ่านจิตดูสังเกตดู สังเกตดูความรู้สึกอ่านความรู้สึกของเรา เป็นไงหายใจเป็นไงอิ่มอกอิ่มใจไหมอิ่มอกอิ่มอยากอิ่มทันทีเนี่ยอย่างถามนำอย่างเงี้ย เป็นไงรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจไหมหายใจเข้าออก เป็นไงหายใจเข้าออกเป็นไงรู้สึกมีชีวิตชีวาดีไหม ตื่นเนื้อตื่นตัวดีไหม <laughs> เนี่ย ง่ายๆเนี่ย เป็นไงได้พักนะ ใจมันพักความรู้สึกพักได้พัก สังเกตไหมวันมันไม่ได้ดูทีได้พักก็เปล่าไม่ได้พักเลย คิดไปเรื่อยรู้สึกนึกคิดไปเรื่อยเลย นั่นแหละที่บางครั้งอย่างนี้เกิดความเบื่อท้อแท้ เบื่อหมดกำลังใจอ่อนใจ เคยเป็นไหมโยม ใช่ไหม แต่ถ้ารู้อย่างนี้จะไม่เป็นถ้าไม่รู้มันจะนะ รู้ก็สบายอ่ะ หายใจเข้าก็สบายแล้วไหม เป็นไงสบายไหมเนี่ยเขาให้ความสุขอยู่ตลอดเวลาเลย เราไม่ดูอ่ะ ไม่รู้อย่างนี้ ก็ได้ล่วงเลยความสุขไปหมดเลย จริงไหม เนี่ยเราศึกษากัน แต่ชีวิตมันถึงจะมีค่ามีราคาทุกวันนี้บางทีโอ้เนี่ยสิ่งแวดล้อมมันบีบคั้นบางทีก็นะ วุ่นวายอย่างนี้เขารู้อย่างนี้ข้างนอกมันวุ่นในใจเราไม่วุ่นนะใจว่าง ใช่ไหม ว่างไหมตอนนี้ ถ้ารู้มันว่างอย่างนี้ถ้ารู้จักนี้มันว่าง นะ ว่างมันปล่อยมันว่าง เราไปทำงานได้ไหมอย่างนี้ได้ ใช่ไหม เนี่ยอยู่กับใครกับงานก็มีความสุข ความรู้สึกมันว่างแต่มือไม้ไม่ว่างทำงานทั้งวัน นะมือเท้าต้องเดินต้องทำหยิบโน่นหยิบนี่หรือต้องทำการทำงาน นะ แต่ใจว่างนี่ ได้ไหมไปใช้กับการกับงาน รู้จักอย่างนี้ ดีไหม เห็นประโยชน์แม่เนี่ย นะดูกันนะ เนี่ยหลวงพ่อเขารู้อย่างนี้เขามาบอกอย่างนี้ เรียกว่าถ่ายทอดก็ได้เนี่ย เนี่ยที่พูดนี่ที่ก็ โปร่งเบาจิตใจพักอยู่หยุดอยู่ เนี่ยมันจะไม่เหน็ดเหนื่อยเราทำงานจะไม่เหนื่อยเพราะใจเราพักอยู่หยุดจุ่มหรือไม่เรียกมีความผ่อนคลายอยู่ แต่นี่คนเราไม่รู้สึกมันทำเป็นเรารู้สึกเราทำอะไรนี่มันจะอั้นมันจะกั้นเอาไป มันก็ไม่ค่อยสบายนั่นเลยว่าเครียดแหละ เครียดทำงานทีนะ แต่นี่ถ้าใจมันดีมันทำงานมันก็คล่องแคล่วว่องไวด้วยนะความรู้สึกมันไม่ร้อนรนไม่ดิ้นรน ไปไหนมาไหนเหมือนกัน เดี๋ยวนี้นั่งนานหน่อยขยับดูดิมีปวดเมื่อยไหม ขยับได้นะไม่ใช่มาทำความสงบนะ ถ้าไม่เอามันนั่งเมื่อยแล้วก็ทนแช่อยู่กับความเหนื่อย ก็ทุกข์แล้วสิ ใช่ไหมอันนี้คือออกจากทุกข์ไปขยับก็ออกจากทุกข์หรือแก้ทุกข์บำบัดทุกข์ ใช่ไหม เนี่ยบางนั่นไม่ใช่ว่ามันปวดเมื่อยก็ดูเวทนา ก็รู้เดชดูก็ดูเวทนาก็ถูกก็ดูความรู้สึกนะสบายไม่สบายอ้าวไม่สบายก็เปลี่ยนดิ เปลี่ยนให้มันสบายอ่ะ อย่างนี้นะ ไม่ไปทนด้วย ก็ทุกข์ก็สิใช่ไหมแต่เราก็ทนนิดเดียวลองทดลองเราก็ทนได้อ่ะก็รู้จักว่าเราทนได้ก็พอแล้ว ก็รู้จักต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมอ๋อเวทนาเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกคือให้ดูนี่หมายถึงความรู้สึกมันเจ็บมันปวดอย่างนี้ เราก็ต้องรู้จักแก้ไขอย่างนี้ นะ ต้องรู้จักชีวิตอย่างนี้ แต่นี่มันปวดเมื่อยบางทีเราไม่ดูอ่ะ เดี๋ยวพอกว่าจะมารู้ที่ไหนได้เนี่ยนั่งนานๆอย่างนี้บางทีเดี๋ยวขาฉิงแหละ <laughs> เด็ดกินแล้ว นี่หลวงพ่อนั่งบางทีก็นั่งแนะนำอย่างทีหลายชั่วโมงอย่างบางทีไม่ได้นั่งเก้าอี้ก็นั่งกับพื้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้บางทีก็นั่ง เนี่ยนั่งตอนรับญาติโยมที่วัดสนามใน ตั้ง11 โมงอ่ะ ลงเพลอ่ะ กว่าเขาจะไปหมดพอฉันอ่ะพอดีฉันข้าวฉันเสร็จแล้วเอา ก็มาแนะนำอย่างนี้คนนู้นมาคนนี้มาก็แนะ3 โมงกว่านี้เลยลุก เนี่ยเรียกมาตั้งวันที่10ก็เหมือนกัน เนี่ยโดนวันอาทิตย์วันเสาร์ วันเสาร์มาถึงวันเสาร์วันอาทิตย์สิ ตั้งแต่11 โมงกว่าจะไปลุก4 โมงกว่า ยังไม่ได้ล้าง <laughs> ยังไม่ได้ บ้วนปากเลยใช่ไหมพอฉันเสร็จก็เอา ก็โยมก็มานั่งคอยเยอะแยะก็ต้อง ชี้นะพูดให้ฟังเอาคนสงสัยก็ชี้ดูอย่างเนี้ย เราก็ค่อยคลี่คลายผ่อนคลายอยู่เรื่อยไม่ปวดเมื่อยเลย นะ มี81แล้วนะ ย่างขึ้น81 2 เดือนนะ ฟังก็จะเห็นความรู้สึกผ่อนคลายอยู่ โปร่งเบาโล่งว่าง เนี่ยเราดูอย่างนี้ดูให้มันต่อเนื่องว่าอย่าลืมภาวะอย่างนี้ นั่นเดี๋ยวเรียกว่าให้มีสติสติแปลว่าเคยระลึกรู้ไว้ อย่าลืมอันนี้ เนี่ยเขาว่าให้มีสติ สติเขาแปลว่าระลึกได้ลงไปเปิดดูสิใช่ไหม เขาแปลว่าระลึกได้ก็ระลึกอันนี้สิระลึกอะไรอ่ะ เนี่ยเห็นภาวะที่ไม่มีทุกข์อันนี้ เป็นไงยังเห็นสบายสบายรู้ได้อ่ะ รู้เองอ่ะเขารู้ได้เองเลยถ้าเราต้องรู้นี่มันหนักแล้วนะ คือเราเห็นความรู้สึกกับเรารู้สึกจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเรามันจะมีตัวตนมันจะมีตัวตนมีตัวเราของเรา เนี่ยรู้สึกทุกคนก็มีอยู่แล้ว นะ แต่นี้เราธรรมดาเป็นเรารู้สึกเนี่ยไอ้ความรู้สึกก็เลยเป็นตัวเราของเราเป็นเรา เรารู้สึก แต่นี้ออกมาดูอีกทีที่เรารู้สึกสบายไม่สบายสงบไม่สงบมันนั่น นะ เราก็ออกมาดูอีกทีเราก็จะเห็นความรู้สึกอ๋อมันก็เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น ดูอีกทีเดี๋ยวนี้ใช่ไหมรู้สึกเบาก็เบาอย่างนี้อย่างนี้ ใช่ไหม อย่างพระเจ้าเรียกว่าอนัตตานี่เราเห็นอนัตตาอย่างนี้ ถ้าแปลอย่างไทยเราก็เรียกว่า ธรรมชาติ อนัตตาเดียวกัน หรือเรียกว่าภาวะธรรม ถ้าพูดอย่างเราเรานี่ไม่ต้องไป ใช้ความหมายก็รู้สึกนั่นนะมันก็เป็นเพียงว่ารู้สึกใช่ไหม อย่างนี้รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบาย รู้สึกสงบไม่สงบมันก็เป็นเพียงความรู้สึกสักว่าเป็นความรู้สึก แล้วเราก็อยู่กับความรู้สึกอันนี้ งั้นพอเราเห็นความรู้สึกเนี่ย เขาจะจัดสรรเองเลยพอดูความรู้สึกเป็นไงรู้สึกสบายไหมสบายทันทีเลย เนี่ยถ้าเห็นความรู้สึกนะเนี่ยหายใจดูดิ เป็นไงปลอดโปร่งไหมปลอดโปร่งทันทีเลย นะได้ไหมลองดูสิ ไหมมีอั้นมีกั้นไหมมันคลายทันทีเลย ตอนนี้บางทีบางครั้งมันอั้นมันกั้นอยู่แล้ว เราไม่ได้ดูอ่ะ เขาอั้นเองเขากั้นเองนี่พอเราเห็นเราเคยดูมันจะคลายทันทีเลย ดูบ่อยๆดูเรื่อยๆให้ชินไว้ นี่หลวงพ่อเห็นอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย ถึงจะมาบอกอันนี้ นะ ยืนเดินนั่งนอนรู้ได้ทั้งนั้นอยู่กับการกับงานเก็บกวาดเช็ดถูหรือจะทำการทำงานได้หมด กินเคี้ยวเดินเข้าห้องน้ำห้องส้วม นะ สบายไปหมดเลย คือกายสบายใจสบาย แต่นี้กายสบายใจสบายแต่นี้ไปทำการทำงานก็สบายไปหมดนะ แต่นี้กายไม่สบายใจก็ไม่สบาย มันจะทำอะไรมันก็ไม่สบายไปหมดอะ แต่มันไม่มีพลังเลย พอเป็นเรารู้สึกอะเราก็ใช้ความรู้เป็นเรารู้สึกมันเสียความรู้สึกไปเรื่อยๆเป็นจ่ายความรู้สึก จ่ายพลังไปเรื่อย ไอ้นี่เราเห็นความรู้สึกมันจะมีพลังนะ กำลังใจเราจะแข็งแรงนะ นี่เห็นหลวงพ่อเนี่ยใครๆดูว่าแข็งแรง ใช่ไหม เนี่ย81นะ แปลกมาก <laughs> เนี่ยรู้อย่างเนี้ย นะ เนี่ยนั่งทั้งวันบางทีเนี่ย ญาติโยมเขาก็ดีเป็นห่วง โอ้ยพอทีเลิกเถอะ นะหลวงพ่อจะได้พักเอ๊ะเราก็พักอยู่ตลอดเวลาเขาก็ไม่เห็นนะ เอาเดี๋ยวนี้ก็ได้คนได้พักไหม อันนี้ฟังอยู่ก็พักอยู่ใช่ไหมก็อย่าลืมมันนี่แต่เราอยู่กับการกับงานแล้วก็เราก็อย่าลืมว่าจิตเราก็พักอยู่หยุดอยู่เราก็ทำ มันจะไม่เสียพลังเลย มันกลับจะได้พลังขึ้นมาด้วย นะไปดูเอานะ อัศจรรย์จริงๆเลย ทำงานแล้วมันสนุกเลย นะ มีความสุขอยู่กับการกับงาน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีความคิดความเห็นที่มีความคิดความเห็นไหม ว่า ไม่มีไม่ต้องมี ไม่มีอะไรเลย นี่มันละหมดมันไม่ต้องมีละอะไรเลย นะ โลภะโทสะอะไรก็ไม่มี หงุดหงิดรำคาญก็ไม่มี ใช่ไหม นี่อิจฉาริษยา อาฆาตพยาบาทอะไรเนี่ย ทำไมจิตมันว่างหมดเลย มันสิ้นไปเลยพอมันรู้ความรู้สึกเห็นความรู้สึกมันแปลกนะดูเอานะ ใจเราก็ดีเลยอันนี้ เป็นไงใจจิตใจก็พักอยู่หยุดอยู่ นะดูให้ดีๆนะได้หยุดไหมรู้สึกได้หยุดไหม หยุดไหมโยม ต่างกันไหมบางครั้งเราไม่เคยไม่รู้อย่างนี้กะรู้นี่มันเห็นมันหยุดใช่ไหม หยุดอยู่จิตความรู้สึกก็พักอยู่หยุดอยู่ เนี่ยนิพพานละ นะ เนี่ยนิพพานอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เราต้องการนิพพานจะไปได้นิพพานที่ไหนถ้าไม่รู้จักนิพพานนิพพานก็นี่นะ เป็นไงเบาว่างไหมเบาว่าง แต่ก็รู้อะไรอะไร นะ มันไม่มีทุกข์ ทุกข์ก็ไม่มีสุขก็ไม่มี นั่นนะ นี่แหละของจริงนะ ที่มันไม่มีอะไรว่างเนี่ยอาจารย์พุทธทาสบอกเนี่ย ความว่างที่มันไม่มีอะไรนั่นแหละของจริง ไอ้ที่มีอะไรอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง <laughs> จริงไหม ใช่ไหมในจิตใจที่มันมีอะไรไม่ใช่ของจริงนะที่ไปรู้อะไรต่ออะไรไม่ใช่ของจริงหรอก <coughs> ที่ไม่มีอะไรนั่นแหละของจริงล่ะ ไม่เป็นไงมันมีอะไรแล้วหนักแม่เป็นภาระแม่ นี่หมดพ้นทุกข์พ้นภาระ เนี่ยความไม่มีทุกข์อย่างนี้เนี่ยคำว่านิโรธ นะ เนี่ยเรารู้อย่างนี้นั่นนะเรียกว่ามรรคละ เนี่ยรู้อย่างนี้อ๋อรู้อย่างนี้เองนั่นแหละเนี่ยมรรคเราก็อย่าลืมความรู้อย่างนี้รู้อย่างนี้จะไม่รู้อย่างนี้เหมือนกันนะ เนี่ยอริยสัจนะใช่ไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เนี่ย พระพุทธเจ้าก็บอกเนี่ยทุกคนกำหนดรู้ เราไม่โดยกำหนดเดี๋ยวนี้ดูความรู้สึกมีทุกข์ไหมล่ะ พอเห็นทุกข์มันก็เป็นภาระอย่างเงี้ยรู้มันขจัดออกไปเลย คือจะละเองเลยนะ พอเราเห็นความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นภาระทางจิตเลย เราต้องดูบ่อยๆนะ มันจะสลัดออกเองเลย นี่เป็นญาณแล้วนะเรียกว่าอาสวะขยญาณที่พุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้ อาสวะขยญาณแปลว่าสิ้นไป แปลว่าสิ้นไปพอเห็นอันนี้เกิดญาณนี้มันจะสิ้นไปหมดดูตรงไหนมันเกลี้ยงเลย ไม่มีอะไร เนี่ยคำว่าจิตเราที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว ผ่องแผ้วอยู่แล้ว ในตำราก็บอกทำจิตให้ผ่องแผ้วนี้ไม่ต้องไปทำเนี่ย พอดูความรู้สึกก็ ใสแจ๋วเลย <laughs> เป็นไงใสไหมมีอะไรไหม สบายไหม โปร่งเบาโล่งว่าง ไม่ต้องทำนะ เพียงแต่ดูความรู้สึกเท่านั้นเอง มีอยู่ นะ เนี่ยหูฟังก็ยังเห็นอยู่ตาดูก็ยังเห็นอยู่ นะ นี่ให้รู้จักกันนี้ อย่างที่คำว่าใช้คำว่าทำพระนิพพานให้แจ้ง รู้จักนั่นเองให้เรารู้จักอย่างนี้นั่นแหละแจ้งเดี๋ยวเรารู้จักโอ้ความรู้สึกอย่างนี้เขาเรียกว่านิพพาน อันนี้แปลอาจจะแค่แวบเดียวช้างกระดิกหู หมูแลบลิ้น ต้องเห็นประโยชน์นะ ทำไมเห็นประโยชน์ไหม ต้องเห็นไหมอันนี้ นะ อ๋อ มีค่าจริงๆใช่ไหมโอ้เราไม่รู้อย่างนี้เราเปรียบเทียบสิรู้อย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้และขณะที่เราไม่รู้อย่างนี้แล้วเป็นไงเหมือนกันไหม แต่ว่าเรายังไม่เคยชิน ถ้าคนไม่เคยชินเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเอาละไปในอื่นละ เดี๋ยวไม่ว่างละ เราก็ต้องกลับมารู้อย่างนี้เราก็ว่างอีกแล้ว อย่างนี้เรียกว่ารู้จักแก้ทุกข์ก็ได้ นะ เนี่ยถ้าเราไม่รู้มันก็เกิด วุ่นขึ้นมาพอมารู้มันก็สลัดออก ทีนี้ถ้าเรารู้อยู่ตลอดเวลาเห็นอยู่ตลอดเวลา มันก็จะรู้จักกันนะว่า ยังไงไม่ให้เสียความรู้สึก ไม่ให้เสียความบริสุทธิ์ จิตใจที่ปกติว่างโปร่งเบานั่นนะคือ จิตก็บริสุทธิ์ ในคำว่าเนี่ยพระก็ใช้คำว่ารักษาพรหมจรรย์ก็นี่แหละ นะ เนี่ยเวลากระทบสัมผัสเนี่ยใครพูดไม่ดีหน่อย หรือไม่ถูกหูถูกตาหน่อยก็ เอาชักหงุดหงิดชักรำคาญด้วยเนี่ย เป็นไง เสียอะไรไหม อย่างนี้ แต่นี่ถ้าดูให้รู้จักอย่างนี้เราเคยหงุดหงิดรำคาญแต่นี้ไม่ต้องหงุดหงิดรำคาญได้ไหม ได้ ได้นะโยมนะ เนี่ยมีลูกหลานที่เห็นมันนี่ ดูเฉยเฉยเฉยได้ไหมเนี่ย ดูอะไรเราก็ดูเฉยเฉย หรืออยู่กับอะไรก็แล้วแต่เราดูอะไรก็แล้วแต่ ดีไม่ดีเราก็เฉยดูเฉยเฉย อันนี้ส่วนมากเราไม่รู้จักมันจะไม่เฉยนะมันจะวิพากษ์วิจารณ์นะอย่างงู้นอย่างนี้มันคิดอยู่ในใจอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้อ่ะ เป็นภาระนะเป็นภาระ แต่ดูเฉยๆแต่เฉยแบบรู้เฉยแบบสบายนะไม่ใช่เราไปข่มกดว่าต้องเฉยนะอย่างนี้ทรมานนะ นั่นทุกข์นะ ต้องเข้าใจนะ สังเกตนะ เนี่ย มาชี้ให้ เนี่ยสอนมวยให้จะได้ชกมวยเป็น <laughs> นะไอ้อย่างอยู่นี่มันมีอะไรชกอ่ะใช่ป่ะ ตอนนี้เราก็มาฝึกซ้อมกันก่อนจะได้รู้จักอ่ะนะ ไอ้ตอนนี้มันได้ขึ้นเวทีนี่บางคนก็บอกโอ้นี่อยู่อย่างนี้ก็ได้สิไปอยู่ข้างนอกเอาคนนี้กำลัง ใช่ไหม ก็ต้องมาหัดรู้อย่างนี้ ให้มันจำให้มันได้ เราใช้หงุดหงิดรำคาญอันนี้ให้รู้ตัวก่อนเนี่ยดูความรู้สึกรู้เห็นความรู้สึกก่อน ไม่ต้องหงุดหงิดรำคาญได้ไหม ได้เอาครั้งแรกไม่ได้ครั้งต่อไปเอาใหม่ นี่ มันต้องได้ขึ้น มันจะมีพลัง นะ อันนี้ส่วนมากเราจะไม่รู้ว่าเราก็เพลินไป เป็นเรารู้สึกเราก็เพลินไปกับอะไรพอกระทบสัมผัสจะไม่ถูกใจปุ๊บ หงายท้อง อันนี้ก็เป็นมาก่อนนะสมัยก่อนไม่รู้นี่ถึงรู้อย่างนี้ถึงนี่ถึงบอกโอ้เนี่ย นะ สังเกตกัน เนี่ย นี่แหละเป็นบุญเป็นกุศลรู้อย่างนี้ก็เรียกว่า จิตเป็นกุศล ถ้าไม่รู้อย่างนี้เรียกอกุศลแปลว่าบาปนั่นเอง กุศลก็คือบุญเนี่ยถ้ารู้อย่างนี้ กุศลแปลว่าฉลาดนั่นเองฉลาดรู้จักจิตใจนั่นเอง นะรู้จักกันรู้จักแก้ มันก็สบายใช่ไหม